ยินดีต้อนรับเข้าสู่ณัชชาโพนี่ Channel ค่ะ วันนี้ณัชชาจะมารีวิวนี่เลยณัชชาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร
เอาลองต่อดู จื้อดือ มันคืออะไร อุ้ย
เอ้ยทำไมมันออก
ดูสิแกะได้ไหม
ได้เลย
จริงจริงจริง
ว้าว
ว้าวมันคืออะไร มันคือ รวมพล Pop It ใช่ไหม
ใช่
อืม มันเป็นเหมือน
ในกล่องมีไหม
มีอะไรไหมในกล่องมีอะไรหรือว่ามีแค่นี้ อ่ามันมีแค่นี้
ทำไมณัชชาเห็นใน ยูทูบ ทีวีเขาอะมีอันที่ตัว ที่ทำเป็นฝา
อืม ตัวนี้เหรอ
เทกันเลย มาเทกันเลย
อ่าแต่ว่าเวลาต่อต้องให้ <laughs> ต้องให้มันต่อเข้ามาอยู่ในสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหม
ทำแบบนี้เลย
อ่าอ่าลองต่อดู ไม่ไม่หน้าตาแบบนี้ก็ได้แต่ว่าต้องต่อให้มันเข้าไปอยู่ในนั้นอะปึ๊บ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  ใช่ไหม มันเป็น Pop It นะดูนะ รวมพล Pop It อืมอ่าลองต่อดู อ่าลองต่อโดยไม่ต้องจับเวลา
ป๊อปอีกเยอะ
อืม ว่ามีกี่ชิ้นดูดิ ในกล่องมันบอกว่ามี ยี่สิบเจ็ด piece ก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดชิ้น piece piece เติม s ด้วย อ่าลองต่อเข้าไป ณัชชาตอนนี้ณัชชากำลังต่อครับทุกคน มาดูกันว่าณัชชาจะต่อแล้วมันจะเข้ารูปเข้าร่างในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไหม อืม อืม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 ยังไงครับณัชชาจะทำยังไงทุกคนดูลุ้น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  ณัชชาจะทำยังไง ณัชชาจะทำยังไง อืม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  อืมมันสามารถพลิกซ้ายพลิกขวาได้ด้วยนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ อืมอู้ทำไมปล่อยให้มันยาวจะเข้าไปได้เหรอ
ได้
เออต้องมีเออ
อุ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อ่า อืมมันสามารถไปได้แบบหลายรูปแบบด้วยเนาะ มันเหมือนเกมไอ้นั่นน่ะณัชชาเกมกดเคยเห็นไหม เวลาเขามันจะไหลลิบๆเราก็เปลี่ยนรูปรูปร่างให้มันลงไปเออเคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
อ๋อได้ชาเคยเห็น
ไม่เคยเหรอ อืม นี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีรูปทรงนี้เข้ามา เออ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 มันพลิกได้ไหมน่ะหมุนได้ไหมหมุนหมุนก่อนหมุนตัวนี้ก่อน พลิกพลิกพลิกเหมือนเราเล่นเกมกดเลย แต่มันจะ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ทำ
เฮ้ยมันต้องลุกเข้าฟุบลองลองให้มันเข้าฟุบลง
ต้องทำนี้แบบนี้ดีกว่า
มันมันต้องมันต้องนูนเหมือนกันไหม
ไม่ใช่มีอันนี้อยู่
อ๋อมีตัวนั้นอยู่ นี่เอา
มันจะถูกไหมทุกคน
อันนี้มันไม่เหมือนเกมกดเพราะว่ามัน เราใส่ตอนไหนก็ได้นะ
ไม่ใช่ว่ามันไม่พอแล้ว
ณัชชาต้องเอาเอียงเข้าไปด้านข้างไหม เออได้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 แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่เออ เออมันมีสองฝั่งไงแบบเนี้ย แสดงว่าถ้าเอาขึ้นมาแบบนี้ผิดกติกานะ ต้องให้นูนๆเหมือนกัน โอเค เอาแล้วเหลือกี่ชิ้นเอ่ย มาดูมาดูเหลือกี่ชิ้น เหลือกี่ชิ้นเหลือกี่ชิ้น ณัชชาจะทำได้ไหมอ๋อทำไมมันแหว่งงั้นอ่ะ ดูนี่ดูชิ้นนี้ดูหน่อย เฮ้ยดูชิ้นนี้ดิลองปรับเปลี่ยนก็ได้ อืมอืม เพราะว่าเอาชิ้นนั้นน่ะเอาให้มันอยู่ข้างๆดีกว่านะ
นี่
โอเค อ่าแล้วแต่แล้วแต่ มีการแก้ไขสถานการณ์ไม่ถึงไม่ถึง ต้องให้ยาวกว่านั้นสองชิ้น จะได้ไหมครับทุกคน ทุกคนครับ เอาได้ จะจะทำงงเลยใช่ไหม เออ อ๋อ ให้โอกาสปรับเปลี่ยนได้
อุ้ม
อืม
ต้องใช้เวลา
นี่เหลือตัวนี้ด้วยนะ
ใช่แล้วเพราะว่า มันใช้เวลากี่นาที
อุ้ยอุ้ยได้ไหมนั่นได้ได้ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือยังเห็นไหมหมุนหมุนหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก หมุนอีกเออ อุ้ยอุ้ยโอ้เก่งมากโอ้ณัชชาทำได้โอ้ครั้งแรกก็ทำได้แล้ว อุ้ยสนุกไหมเพราะว่ามันมันน่าจะมีตอนที่ทำไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่า
ไม่ใช่ว่ามันทำความสะอาดได้
อืมมันจะได้ไหมล่ะดูดิ มีเป็นลวดลายได้ไหม
สนุกเสริมพัฒนาการ
สนุกไหม เสริมพัฒนาการ
ใช่
อืมวันไหนพ่อดูข้างหลังหน่อยมันให้ทำอะไรได้บ้าง อืมเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆรู้
สนุก
น้องๆคนไหนเคยเล่น บอกณัชชาหน่อยว่ามันมี challenge อะไรบ้างมันมีอะไรให้ท้าทายกว่านี้ไหม คุณพ่อก็ไม่ค่อย รู้เท่าไหร่ว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ก็คงต่อให้มันได้ นี่แหละนะหนึ่งสองสามเนาะ ทำให้มันอยู่ในกรอบให้ได้
เพราะว่าในเสา
โอเคอะ ฝากเพื่อนๆ ไปหามาเล่นกันเนาะ
เอ๊ะ
จะได้สนุกเหมือนณัชชา
ฝาก
ณัชชาก็จะลองท้าทายดู ว่าหยิบตัวไหนใส่แล้วห้ามดึงออก ดีไหม หรือว่าหรือว่าเราจะคว่ำลง แล้วแบบว่า เอาไปหยิบในตะกร้า ที่แบบมองไม่เห็นว่าจะได้ชิ้นไหนมา แล้วค่อยมาจับใส่นะ เออ ดีไหม มันจะได้ท้าทายว่าชิ้นต่อไปณัชชาจะไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะเอาให้เอาตัวไหน ดีไหม มันเหมือนอยู่ในเกมอะ เอาใส่ในถุงดำไว้ หยิบออกมาทีละอัน ก็ได้ โอเค เอาครั้งต่อไปค่อยมาเล่นกันเนาะ โอเค เอาฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs>